เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบจริงครูกทมข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ยอดฮิตเลยนะ ทุกคนจะต้องทำได้ ซึ่งครูนุ๊กจะสอนด้วยกัน 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือวิธีตรงเนาะ วิธีที่ 2 ก็คือวิธีการใช้สูตรนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีตรงก่อนละกันเนาะ พอแบบจำสูตรไม่ได้เราจะใช้วิธีนี้ได้นะคะ เขาบอกว่ามีทีมบาสอยู่ 7 ทีม ต้องแข่งแบบพบกันหมดเลยนะ จะต้องแข่งทั้งหมดกี่ครั้ง เดี๋ยวครูนุ๊กขอวาดทีมก่อนนะ มีทั้งหมด 7 ทีม เราก็จะวาดได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือทีมกทีมขอทีมคอทีมงอ ไล่ไปแบบนี้ อันนี้คือชื่อทีมนะ วิธีการทำเนี่ยครูนุ๊กจะพิจารณาทีละทีมค่ะ ขอพิจารณาทีมกก่อน กเนี่ยต้องไปแข่งกับทีมอื่นๆด้วยเนาะ ต้องแข่งครบทุกทีมเลย นี่ ก็จะไปแข่งกับทีมขอถ้าแข่งกับทีมขอนับเป็น 1 ครั้ง ถ้าแข่งกับทีมคอนับเป็นอีก 1 ครั้งเป็น 2 แล้วนะ 3 4 5 6 ซึ่งเราจะเห็นว่าทีมกเนี่ยแข่งทั้งหมด 6 ครั้ง ครูนุ๊กขอเขียนเลข 6 ตรงนี้นะ ต่อไปพิจารณาทีมขอต่อนะคะ ทีมขอแข่งทั้งหมดกี่ครั้ง เราจะเห็นว่ากกับขอเนี่ยมันแข่งกันไปแล้วเนาะ ครูนุ๊กไม่นับซ้ำนะขอก็ไปแข่งกับคอนับเป็น 1 เนาะ 2 3 4 5 อันนี้แข่งไปอีก 5 ครั้งนะคะ เขียนเลข 5 แบบนี้ ต่อไปทีมคอแข่งทั้งหมดกี่ครั้ง คอเนี่ยไปแข่งกับขอแล้ว แล้วก็ไปแข่งกับกอแล้ว ครูนุ๊กขอไม่นับซ้ำนะ ก็นับต่อไปอย่างนี้ 1 2 3 4 แข่งทั้งหมดอีก 4 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นเลข 4 แบบนี้ ต่อไปทีมงอนะ ทีมงอแข่งทั้งหมดกี่ครั้ง ตรงนี้เรานับไปแล้วใช่ปะเรานับไปแล้วเนาะ ในนี้เราไม่นับซ้ำนะ ก็จะเป็น 1งอแข่งกับจอเป็น 1 ครั้ง งอแข่งกับฉอไป1ครั้งรวมเป็น 2 แล้วนะ แล้วก็ 3 นะคะ ได้เป็น 3 ครั้งแบบนี้ ต่อไปทีมจอเนาะก็จะแข่งอีกกี่ครั้งคะ1 2อีก 2 ครั้งเนาะ ทีมฉอก็จะแข่งอีก 1 ครั้งถูกไหมคะ แล้วก็ทีมชอเนี่ยหมดแล้วเนาะ0เนาะตรงนี้ไม่มี0ตรงนี้ไม่ใช่ว่าชอเนี่ยไม่ได้แข่งกับทีมไหนเลยนะ แต่ว่าเรานับไปแล้วนะคะ ตรงนี้เลยเป็นเลข0ดังนั้นเนี่ยจะแข่งทั้งหมดกี่ครั้งเราก็เอาตัวเลขพวกนี้มารวมกันได้เลยนะคะ6กับ4บวกกันเป็น 10เนาะอันนี้เป็น 8 อีก 2 เป็น 10 เป็น 20 บวกอีก 1 นะคะ ก็จะได้เป็น 21 นั่นหมายความว่าจะแข่งทั้งหมด 21 ครั้งนั่นเอง อันนี้คือวิธีตรง ถ้าจำสูตรไม่ได้ทำวิธีนี้ แต่ถ้าใครแบบว่าคุณนุกอยากได้สูตรจังเลยอ่ะจัดไปนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะนี้เราสามารถใช้สูตรนี้เลยก็คือเป็น n คูณกับ n ลบ 1 แล้วก็ส่วนด้วย 2 n ตรงนี้คืออะไร n ตรงนี้ก็คือจำนวนทีมนั่นแหละนะคะ ตรงนี้มี 7 ทีม เราก็แทน n เป็นเลข 7 ได้เลย จากนั้นเราก็คิดเลขเลยนะ 7 กับ 1 ลบกันเนาะเหลือเป็น 6 7 คูณ 6 ส่วน 2 ได้เท่าไหร่ จริงๆ เราเอา 6 กับ 2 เนี่ยตัดกันก่อนก็ได้เนาะ เอา 2 ตัดนะ 2 1 2 2 3 6 นะคะ ก็คือเอา 2 ไปหารนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราก็เอา 7 กับ 3 เนี่ยคูณกันได้เลยนะ 7 คูณ 3 ได้เป็น 21 นั่นหมายความว่าเขาจะแข่งทั้งหมด 21 ครั้ง เห็นปะ ได้เท่ากันเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใครเข้าใจข้อนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อ 2 ในคลิปถัดไปนะคะ